สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะคะมื้อนี้อันใดมาอยู่ สำนักสงฆ์ปู่ปะขาวผมยาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตามแนวทางต่องวดของปู่ปะขาวผมยาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะแอร์กสิมาตามแนวทางของปู่ ผมยาวเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่สิมีแนวทางหรือทำขันน้ำมนต์ให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะเอาไปฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น สำนักอันนั้นปู่ย่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ศาลปู่ย่าเนาะค่ะพี่น้อง ศาลปู่ย่าของปู่ชีปะขาวเนาะค่ะพี่น้องเป็นสำนักสงฆ์ของ ชีปะขาวผมยาวเนาะค่ะพี่น้องก็เลขก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางพี่น้อง FC ท่านใดที่รอคอยแนวทางของปู่ปะขาวผมยาวเนาะค่ะพี่น้องก็แอดก็ได้มา ติดตามให้แล้วเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นปู่เฮ็ดบ่อย่าลืมแล้ว บ่เบิ่งบ่
หนูก็บ่ค่อยรู้จักเด้ หนูก็
อยู่หน้าวัด
หนูบ่ให้คอยมาไสนี่
อยู่องค์พระนั่นแหละ
บ่ายขึ้น
อยู่ไส
เข้าใจเหตุผลไปบัด
จุดธูปบ่ายเนี่ยบ่ายฟ้าดินเปิดเป็นโชคเนี่ยปู
มัน
บอกเพิ่นแหน่
เปิดโชคเนี่ยมันก็บ่เกินเก้าดอก
ปัญหาก็เจ้าบ่ ปัญหาก็เจ้าบ่ค่อยเข้าใจนะ
เปิดดวงบ่16ดอกบ่
บ่มี
บ่าย16สั้นฟ้า15 สั้นดิน
บ่ บ่มันเกี่ยวอันนี้มันต้องเกี่ยวกับเทพ อันสั้นฟ้าเนี่ยปู่ก็เห็นแต่ดาวอัน ก้อนขี้ฟ้าลอยไปลอยมาเท่านั้นล่ะ คำว่าเก้าเนี่ยคือบัพเก้าเนี่ยมันความหมายมันเกี่ยวกับเทพเทวดาอารักษ์ เข้าใจแล้วบ่บัดนี้
ค่ะอ๋อ
อัน 16 แล้วไม่จุดนี่ให้ไผล่ะกูจะว่างงอยู่นี่กูเห็นมาหลายแล้วนี่16
บ่ายพระภูมิเจ้าที่
15เนี่ย
ที่อยู่กลางแจ้งอ่ะติ
เออ
โอ้16ดอกกลางแจ้ง
ก็เจ้ากับแต่ว่าก็ผู้นั้นก็แชร์มา
มันก็ขึ้นอยู่น้ำผู้บ่ได้โจมตีไผแต่ว่าขึ้นอยู่น้ำครูบา
ค่ะ ไปตามก็เจ้าเห็นก็เจ้าเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดตามก็เจ้านะ
เออ ผู้บ่ได้ว่าไผนี่ล่ะ
ครับ
ว่าเฮาบ่ได้อันนี้
แต่ว่ากูเห็นหอบผู้ลังคนไปล้นข้างพญานาคอยู่ทีเดียวไฟบ่ไหม้แต่โตบ่มักบันทึกเป็นรางวัลให้แม่
ดวงบ่อยู่นำกัน
เพิ่นก็ยังว่าอยากได้อยาก
ค่ะทำสำเร็จหลายแล้ว
บ้านห้าพระขึ้นนอนอยู่โรงพยาบาลออกหรอ
ออกแล้วบ่
เนี่ย
อึดบ่แม่นบ่เฝ้า
อัน
หูกุญแฮบ่
วัดอยู่เดียว
จ้ะเพิ่นพานะ
ก็คือถามเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าพระองค์หั่นล่ะอยู่เมื่อกี้นี่
เพิ่นพา
อยู่จังไหนนอนโรงพยาบาล
ขายลอตเตอรี่
อยู่
อยู่พุ่น
คนขาย
โรงพยาบาล
มันก็บ่รู้มันก็มั่วอีนั่น
ลอตเตอรี่
อยู่โรงพยาบาล
บ่
จ้ะ
คนละวัด
วัดกุญแฮนั่นล่ะมันว่ามันออกมาจากนั่นเพิ่นให้เลขแล้ว
แต่ว่า
152อีหยังนี่ล่ะ
352แต่ว่า
352
เฮ็ดน้ำมันต์ขายกันเพิ่น
มีผู้หนึ่งเฮ็ด
มาเบิ่งเลยกันน้ำมันต์ปู
ค่ะเบิ่งเด้อค่ะปู่กำลังทำน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้อง
บ่ไหลมายาวแล้วเนาะ
ให้ไว้แท้ วิธีงาน
เอา
งามคักเลยปู
งามคักบ่ปู่
เอาได้แล้วบ่ค่ะปู
เห็นชัดแล้วเด้ปู
เรียนลืดๆๆเลยค่ะตอนนี้
มือไห้ไว้เนี่ยมันแลนลึดๆเลยปู แลนลึดๆเลยค่ะ
งานบนเลยคือ
อืม
ขึ้นงามค่ะ
มันครับวงไหนมาเขียนเนี่ยคืองามแต่แล้วล่ะ
ปู
ป้าข้าวเดียวเดียวแล้ว
คืองามแท้ ปูเฮ็ดงามจังซี่ทุกงวดบ่ค่ะ
เบิ่งแต่สิเอากันเฮ็ดเต็นเนาะเจ้าก็โง่คือ
ค่ะ แล้วล่ะ
ไม่แท้ปู่
ไว้อยู่บ่
จ้ะ
ปูไว้ไว้
งวดนี้จวดเลยปู่
จวดจาดฟัด แปดเลยปู
บู
บ่หักบ่ปู
เห็นบ่งามขนาด
๊ยพุ่นน่ะ งามคัก พุ่นน่ะ
63 36
นาน
362
กลับหัวบ่
โอ้คือกลับหัว
เอาก็ตั้งไว้
คันอยากกลับก็ว่างมึงที่ก็ได้นั่นเอามันงามๆนั่น
หั่น
อ๋อ
นั่น
3 6
จังได้เลขสองก็เป็นเลขสองมาปึกเลยหามันจะบ้านมึง
2
362
บ่เรียนหนังสือ
สีปูว่างกลับด่านเนาะเออจังสีมันจังสิถือ
วังนึงมันถือได้มันเลี่ยงกันเนี่ยมันก็เป็น3 6
ปูกลับเนาะมันก็เป็นหาตัว
ค่ะคือบ่ให้สองตัวนำ
นี่ก็2 9 3เลย
มันคือเถียงเอา
เอาหนูอยากได้สองตัวได้ไหมคะสามตัวเราก็ต้องสองตัวตัวค่ะปู
ว่ามันเอาแต่สองตัว
บ่ละค่ะเอาสองตัวค่ะ
362
สามตัวก็เอาสองตัวเอาค่ะ
3 6 2 2 9 3
3
9229ก็ได้3993 ก็ได้
แม่น แม่น
362นะคะพี่น้อง
362 392ก็ได้เนาะกลับหัว
เอาถูก
นาคมีบุญที่มาเยี่ยมปู่
สาธุ
ลมมาแห้ง บ่อยากให้สองตัวบ่คือยังลมมาคือบ่หัน อ๋อคือสิหันงามแต่ อ้าวเป็นตัวใดก็ออกมาโลด
บางหันบางหันนิ่งๆนะ
แม่นอยู่ค่ะว่าไงบ่มีลม
อ้าวคันตัวใดมันออกก็ให้เพิ่นโลด
เขียนแล้วบ่
เอาตัวมันได้เงินนั่นล่ะ
362เด้อ
เป็นเก้าก็ได้เป็นสองก็ได้เป็นหกก็ได้
กลับออกเนาะ
392 362
มาตัวใดก็จับ นะคะ มันก็บ่หลายตัวแล้วเนาะ
นาคองค์ใดมาให้เลขกันคือเป็นจังซี่
เอาแม่นๆเด้อปู่
บ่เอาปริศนาเด้อค่ะเอาตัวตรง
มึนเลยเด้นี่ เอาละมึงด้วยตัวนี้มันมึนบ่เนี่ยเอามันมึนโล
มีสองตัวมีสามตัว
เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสองก่อนเนาะ ค่ะ
ชัดแล้ววะ
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ดค่ะปู่
ตัวใดท่านผู้ชมค่ะ
ตัวอย่างน้อย
จ้ะ
71
71บ่ปู่
หนึ่งไทย
แม่นอีหลี
หนึ่งไทย
หนึ่งไทย
71 71ปูยกมือให้แล้ว71
ปูยกตัวให้แล้ว
ปูยกโป้ให้แล้ว
ค่ะปูยกโปให้เรา
ค่ะ
มาเด้อขวมเคยพี่บาที่ถือเลขอยู่
สองตัวนี้ 71
มันเห็นเลขได้
เบิ่งง่ายเด้
YouTube แดงก็ที่เคยเห็นตัวก็ที่บ่เรียนหนังสือเลขไทยอยู่บ่หนึ่งก็เป็นหนึ่งอยู่ได้ล่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้เท่านั้นล่ะบ่ให้หลายโตดอก
ค่ะทุปู
สาธุค่ะปู่
ปูโรสิถือเลขมันบ่คะหนูถ่วงถือ
สำหรับ
ก็
งวดนี้
คลิปนี้เดือนสกาวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ที่บ่ถืออยู่บ่กูเห็นมึง ตอบถือเนาะ
เป็นเก้าสิเป็น 76สิเป็น79ก็บ่แม่น
สวัสดีค่ะ เขาสั่งครีมมา
เข้าใกล้เนาะ
เลขบนมันจะได้ถ้าที่ได้มานี่มันก็เป็น362
ค่ะ
ล่างก็ให้71ตัวเดียวให้เท่า
แจ้งชื่อที่อยู่ไม่
ค่ะ
นี้ละ
เดี๋ยวสาธุค่ะ
ค่ะปู
หนึ่งตัวเดียวปูย่ำ 71 ตัวเดียว
ปู่รวยๆ ถูกหวยไปนำกันกับปู่ ปู่หยังก่อค่ะปู่
บัดนี้ใส่สีหยังก็ที่เห็นอยู่ตัวก็ที่ผาขาวๆ
ชีปะขาว ปู่ชีปะขาวผมยาว
ปูปลาขาวผมยาว
ค่ะ ปูชีปะขาวผมยาว
เด็กจากหน
ปู่ปะขาว
ให้แล้วข้างล่าง 71
อยู่ไสค่ะปู่แต่มันอยากมาดูดวงนำ
โทรโหลดกัน
บ่โทษหรอบ่
อย่าถามเถอะ โทรหาปูโหลด
โทรเบอร์โทรปูนะคะ
ปู่ดูดวงอยู่บ่ได้
ค่ะนี่ก็เป็นเลขขันน้ำมนต์ของปู่ปะขาวผมยาวเด้อค่ะ พี่น้องได้ทำฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะ ปู่ก็ให้แนวทางแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็ ทำขันน้ำมนต์นี่ก็362เนาะค่ะพี่น้องแต่6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะกับเป็น392ก็ได้เนาะค่ะแต่สองตัวนี้ได้71เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ปู่ ชีปะขาวผมยาวก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็หาแนวทางฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็อาจบ่แน่เนาะค่ะของปู่ปะขาวผมยาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาของ การเสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องก็ไปหยิบจับฉลากลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกชหาคลิปดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ น้อง FC เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC มีแต่โชคมีแต่ลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงกับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ